Globe Logo สร้างโลโก้ลูกโลก Adobe Illustrator นะครับ เราก็คงเคยเห็นในภาพเวกเตอร์ต่างๆนะครับ เรามาดูวิธีการทำว่าภาพลูกโลกลูกโลกที่มันเป็นแบบนี้มันสร้างกันยังไงนะครับ เราก็มาเริ่มจาก Artboard Tool เลือก New Artboard จากนั้นพี่ก็จะมาที่เครื่องมือ Line Segment กดชิปค้างไว้เลือกสร้างเส้นตรงหนึ่งเส้น เส้นตรงเส้นนี้เป็นสีฟ้า เส้นมีความหนาที่เอาสักตรงนี้เป็น สี่สิบ แต่พี่จะเพิ่มเป็น ห้าสิบ ปอยต์นะครับ เพิ่มเป็น ห้าสิบ หลังจากนั้นพี่ก็จะมาที่ Windows มาเลือก Stroke หรือ Control บวก เอฟ สิบ นะครับ ได้หน้าต่างตรงนี้มาแล้ว พี่จะสร้างเส้นประ เพราะฉะนั้นเราต้องติ๊กตรงนี้ต้องติ๊ก Dash Line สำหรับตรงนี้ก็เลือก Cap เป็น Butt Cap แล้วก็ Corner ก็เป็น Miter Join เนี่ยนะครับ เลือกการกระจายของจุดเป็นแบบ Align Dash แบบนี้ สำหรับตรงนี้นะครับ Profile พี่จะเลือกรูปแบบของเส้นที่มันเป็นลักษณะนี้ มาได้ตรงนี้มาเรียบร้อยนะครับ พี่จะดูก่อน อ๋อ อันนี้จะลดเส้นลงเหลือสัก สี่สิบ เป็นสามสิบ สักประมาณนี้ หลังจากนั้นพี่ก็จะเลือกเส้นเอาไว้นะครับ กดชิปกาเจเนตค้างไว้ มือขวาก็กดเมาส์ซ้ายดึงล่างเป็นการ Copy เส้นลงมานะครับ ในระยะที่พอสมควรนะครับ จากนั้นเราก็เมื่อได้อย่างที่เราต้องการเราก็ปล่อยมือ จากนั้นก็ Ctrl D Ctrl D มาสักระยะหนึ่งสำหรับพี่พี่พอตรงนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ select ทั้งหมดแบบนี้ แล้วก็มาที่ Windows มาเลือก Symbol อันนี้นะครับ หรือว่าใช้คีย์ลัด Shift บวก Control บวก เอฟ สิบเอ็ด นะครับ เมื่อได้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็จับอันนี้ครับ โยนเข้าไปในนี้เลย มันก็จะขึ้นชื่อให้เราตั้งชื่อว่า new name นะครับ เราก็จะตั้งชื่อว่า symbol สองแล้วกันนะครับ new symbol สอง จากนั้นก็กดโอเค เนี่ยครับ มันจะเข้ามาอยู่ในนี้ หลังจากนั้น พี่ก็จะดึงอันนี้มาไว้ข้างนอก แล้วก็มาที่ Rectangle Tool มาเลือก Ellipse Tool กดชิปค้างไว้เลือกสร้างวงกลมหนึ่งวง วงกลมวงนี้มี Stroke เป็น None มี Fill เป็นเป็นสีเทาแบบนี้ เมื่อสร้างวงกลมเรียบร้อยแล้วก็ให้นำ Direct Selection Tool ลูกศรขาวนะครับ มาคลิกตรงจุดนี้ให้เป็นจุดเข้มจุดเดียว หลังจากนั้นก็ delete ทิ้งไป ยังคงเลือกที่ครึ่งวงกลมเอาไว้ มาที่ Effect ทรี ดี แล้วก็มาที่ Revolve ตรงนี้นะครับ ติ๊ก Preview ตรงนี้มาเลือกคำว่า Map Art จากนั้นตรง Symbol เราก็เข้ามาเลือกเลย เลือก New Symbol สอง เมื่อเลือกเสร็จนะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะจับมันยืดได้ แบบนี้ เมื่อเรายืดอย่างที่เราต้องการแล้ว เราก็คลิกโอเค ตรงนี้นะครับ พี่จะจับหมุน อย่างในแบบ จับหมุน สักประมาณนี้ อืม อันนี้ดีกว่า สักประมาณนี้ เมื่อได้อย่างที่เราต้องการแล้ว เราก็คลิกโอเค จากนั้นก็เลือกวงกลมเลือกลูกโลกอันนี้เอาไว้นะครับ มาที่ Object มาที่ Expand Appearance แล้วก็มาที่ Object อีกรอบหนึ่งเลือก Expand จากนั้นก็คลิกเมาส์ขวาสั่ง Ungroup แล้วก็คลิกเมาส์ขวาสั่ง Ungroup อีกรอบหนึ่ง แล้วก็คลิกเมาส์ขวาสั่ง Release Clipping Mask จากนั้นเราก็เลือกแยกออกมาแบบนี้ อันนี้เราก็ delete ทิ้งไป จากนั้นพี่ก็จะมาที่เครื่องมือ Rectangle Tool เลือกสร้าง background เท่ากับหน้าของ Artboard เลือกเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็มาที่ Object Arrange Send to Back จัดวางให้อยู่ตรงกลางแบบนี้ นะครับ วิธีการสร้าง Globe Logo โลโก้ลูกโลก ที่สร้างด้วยโปรแกรม Adobe Illustrator นะครับ ทำไม่ยากนะครับ ลองไปทำกันดูครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องไปดาวน์โหลดของเขามาใช้ เอามาทำเองก็ได้นะครับ ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ yura555 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ